อืมอยู่ไสวะ
อิหยังอีกบาดนี้
กูคือเห็นแวบๆอยู่นี่นะ เมื่อกี้นี่แหม อีแม่เอาไว้ไสวะอีแม่เอาไว้ไสอีแม่เอาไว้ไสอีแม่เอาไว้ไสวะ
เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
คือหาบ่เห็นนะ
บักป๊อบ
โอ้ยห้ามเอ้ยตื่นหมด
มึงหาอิหยังอีกบาดนี้
สิมาจาดกันหาที่แตกหยังดูนี่แหม่
ไผจัด
เอ้าก็เจ้าอันตัว
มึงหาหยังมึงขึ้นไปหาหยังหั่นน่ะ
เจ้าเห็นเข็มรอยสอยข้อมืออีแม่บ่
มึงสิเอาเข็มไปเฮ็ดหยัง
รอยสอยข้อมือเองแล้วเนาะ
บุ้ย
นี่เห็นบ่หินนี่มันเหลืออยู่นี่แหม
โอ้ยบ่ให้กูหัวเลยเถาะป๊อบ
เอาอีหลี
คันอยากได้สร้อยข้อมือกูมีวิธีง่ายกว่านั้น
จังได
มึง add LINE ไป M A M A B E S T มาม่าเบส อย่าหัว
เนี่ยบ่หัวจังไดเนาะ M A M A B E S T มันก็อ่านว่ามามาเบสนั่นตัว
เอ้า accent แหม
accent หยังอีกเอ้ยหาว่าเลยเถอะ
เอ้ามึงสิอ่านให้มันเป็นออกเสียงหมาม้าแหม
นี่แดอย่ามาหาตัวข่อยเห็นข่อยเป็นแมวข่อยเอาปองอยู่เด้อภาษาอังกฤษ
โอ้โอ้
อืมยังเออเออ
คันเขี้ยวมึงเด้บัก